Robbie. Yeah. That's good.
อืม อืม
อะไรวะ
โอ้
เฮ้ย
ทำอะไรเนี่ยไม่ดูตาม้าตาเรือไม่ดูทงดูทางก้มหน้าก้มตาเล่นโทรศัพท์เนี่ยฮะ
เป็น Facebook
เล่นเฟซบุ๊ก
เออ
เอาไว้ทำอะไรเฟซบุ๊กอ่ะ
อ้าวอัพ status ไงแฮชแท็กด้วยพื้นที่คนอ่อนแอแล้วดูคงดูข่าวด้วย
อ๋อ โอ้กระจอก
อ้าว
นี่ของกูนี่ใช้ซักผ้าใช้ทำกับข้าว
เฮ้ย เฮ้ย
ใช้เก็บผ้าก็ได้ด้วย
เฮ้ยมันยังไงเนี่ยมันยังไง
นี่ไงแชทบอกเมียไงที่รักจ๋าเก็บผ้าให้พี่ด้วยทำกับ้ข้าวให้พี่ด้วยนะพี่หิวมากเนี่ย้
โอ โอ ยบ้า อะไรเดี๋ยวใช้อะไรเดี๋ยวใช้อะไร
มันไม่ใช้อย่างนี้แล้วจะเขาใช้กันยังไง
เอางี้ไหม เดี๋ยวเราไปถาม กุ๊กไก่กับข้าวฟ่างว่าคนส่วนใหญ่ใช้ Facebook ทำอะไร งงงงงอย่างงงดิอย่างงงอย่างงงเอ้ย
เดินห้องน้ำต่อดีกว่าเฮ้ยเดินดิ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับผมข้าวฟ่างฮาจังหนับครับผม
ค่ะ แล้วดิฉันกุ๊กไก่ห้าหนังกลับค่ะ
<laughs> ชอบมากเลยฮาหนังกลับเนี่ย
ก็ฉายามาจากเพื่อนนั่นเอง
จ้า
โอ้ยวันนี้พบกันอีกแล้วห่างหายไปเนิ่นนาน
กับ IDEADEE Free Style ครับ
ใช่จ้ะวันนี้เรามีประเด็นอยู่ว่า
Facebook เขาใช้ทำอะไรกันหรือ
อ่ะแล้วฟังใช้ทำอะไร
ฟางนี่ก็ใช้ส่องสาว
ส่องสาวโอ้
ส่องสาวคล้ายๆกับส่องสัตว์สมัยก่อนแหละแต่นี่ใช้ Facebook ในการส่องสาวเขาไปดูไอ้คนไหนสวยคนไหนน่ารักผมก็กดไลค์
น่าเกลียดมากอ่ะ
คนไหนโอ้ยนี่โชว์นี่โชว์หน่อยโอ้ยผมไลค์กระจายบางทีผมเก็บภาพไปด้วยนะเขาเรียกว่า
โอ้ยเก็บไปทำอะไร
สแกนเข้าสมองแล้วไปปริ้นออกทางข้อมือ
ทำอะไรทำอะไร
แล้วแต่ผมก็จะทำวิ่งว่าวอะไรกันเข้าไป
อ๋อ อ๋อเออตายแล้ว
เราเล่นอันนี้อำกันเล่น
อ่ะบางคนนี่นะใช้ Facebook ทำนู่นทำนี่อย่างเช่นหาแฟน
นะฮะ
เออมีนะได้แฟนจากไหน
ได้จากข้างทางแต่ไม่ได้เจอใน Facebook แล้วอย่างกุ๊กไก่ล่ะครับกุ๊กไก่ใช้
อ่ะ
Facebook นี่ทำอะไรบ้างฮะ
ส่วนใหญ่เหรอลงรูปตัวเอง
ครับผม เฮ้ย
แบบว่าถ่ายแบบแอปนิดนึง360องศาแบบ
อ๋อเซลฟี่สวยๆเลยเหรอ
เซลฟี่สวยแบบเออขึ้นมาแล้วก็แชร์อะไรอย่างเงี้ย
เยอะ อ๋อแบบโชว์ล่องนิดนึงนะ
เออนิดนึงนิดนึงกดไลค์เป็นพัน
ไอผมเนี่ยเป็นคนกดไลค์เลยแหละคนแรกเลย
จริงเหรอที่ทำเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรครับ
ให้คนจังไรอย่างมึงเดี๋ยวเราดู
โอ้ขอโทษ <laughs> โอเค
อ่ะงี้เราสองคนมันเป็น
แบบน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่ากันแล้ว
มีคนอย่างนี้ก็ต้องมีคน
โอเคคุณ อย่างนี้แหละฮะคอยกดไลค์พวกคุณนะครับ
อ่า เออ
เดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของคนส่วนใหญ่นะครับว่าเขาใช้
เออ
Facebook ทำอะไรกันบ้าง
เออ
นะครับ
แต่เราก็ดูผู้ชายเหมือนกันนะ
เฮ้ยก็มีเหมือนกันนะ
เออมีซิกแพคเปล่า
ไม่มี
เอาเหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อบุญโชคครับ
ครับผมคุณบุญชัยนะฮะ
บุญโชค
บุญโชคครับ
บุญชัยใครวะ
ทำไมมันสูงจังวะ
พ่อผม
โอ้โทษครับน้องบุญชัย
บุญโชค
พ่อผมพ่อผม
บุญโชค
ครับ
น้องบุญโชครู้จัก Facebook ไหมฮะ
รู้จักครับ
โอเค
แล้วใช้ Facebook ทำอะไร
อ่ะฮะ
ก็ติดต่อสื่อสารกับพวกเพื่อนครับ แล้วก็รับข่าวสารตามพวกโลกโซเชียลครับ
แบบว่ากดไลค์เพจ
ครับ
อะไรกันไป
เพจอะไรบ้าง
จังหนับฮะ
เฮ้ยเคยดูให้จังหนับด้วยเหรอ
ผ่านผ่านเฉยๆเห็นเขากดก็กดตามเขา
ไหมพอได้ไหม
พอได้ไหม
ได้ครับ
ตลกหน้าตากวนตีนกวนตีนนิดนึง
ใช่ฮะมันก็ชอบเท่าไหร่ไม่เข้าเบ้าเลยตลก
เฮ้ย
มึงกดอะไรไปเลย
ชอบครับ
โอเค
ตลกธรรมชาติ
แล้วก็พวกยูลงยูไลค์ดูคลิปดูอะไรกันนี้ใช่ไหม
ดูครับพวกก็ดูมั่งครับ
เพจใหญ่ๆเพจดังๆนี่เยอะแยะเลยนะ
ครับผม
คือเป็นนักกดไลค์เพจติดตามข่าวสารนั่นเอง
ใช่ครับ
ครับผม
ขอ status โดนๆหน่อยเกี่ยวกับ Facebook
ได้ครับภาพมันเบลอหรือกูง่วงนอน
สมมุติว่าขึ้น status ไง
ใช่
มึงไปนอนไป
มีแฮชแท็กไหม
ไม่มีฮะ
มีแฮชแท็กหน่อยไม่มีละ
ไม่มี
โอเค
ไม่มี
มี
พอแล้วครับสุดยอดมาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะจะถามเจนิกว่าเจรู้จัก Facebook ไหมคะ
รู้ค่ะรู้
ค่ะเจใช้ Facebook ทำอะไรคะ
ตอนนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ก็เอาไว้เพอเจอร์ตอนนี้เพอเจอร์แล้วก็อัพรูปสวย
ๆดูไอ้ข้างๆ
ให้ผู้ชายขาวหื่นกดไลค์หรือเปล่า
อันนี้อยู่ที่ดุลพินิจของคนกดไลค์นะคะ
ขอสถานะ status โดนๆเกี่ยวกับ Facebook หน่อย
เขาบอกว่าคนที่รักมากมักเป็นคนที่อ่อนแอกว่า
เป็นสถานะที่เศร้ามากเลยตั้งแต่
โสดไม่ใช่เหรอ
อะไรฮะ
โสดใช่ไหม
โสดอยู่ด้วย
จัดเลย
สดไหมคะ
โอ้โหไม่สดแล้วสิครับ
อันนี้สดค่ะ
จ
ริงด้วย
โอ้ย
รูขุมขนอ่ะจริง
อยู่กันสองคนนะอยู่กันสองคนนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเราอยู่กับน้องอะไรฮะ
น้องพัสเซอร์ค่ะ
น้องอะไรครับ
ตั้งค่ะ
เข้าเรื่องเลยดีกว่า
รู้จัก Facebook ไหม
อ๋อเล่นประจำอ่ะ
อ๋อถามว่าใช้ Facebook ทำอะไร
หนูเป็นคนที่ชอบแบบเล่น Facebook แล้วแบบชอบเปิดเข้าไปดูแบบโอ้ my god
ยังไง
แบบมันเสี่ยวอ่ะ ไม่คือเขาไปดูแบบพวกแบบเล่นเสี่ยวแบบตีลังกาอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราเสี่ยวอะไรอย่างเงี้ย
พวกรถไฟเหาะ
ใช่ใช่ประมาณนั้นเป็นคนที่ติด
คิดให้มันดีก็ดีไป
ใช่คือติดแบบดูคลิปวิดีโอมากกว่า
ครับหนู
เช็คหน้าด้วย
เพ้อค่ะเพ้อ
มีสโลแกน
เงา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 
แบบมีเขาเรียกคำคมที่เวลาโพสต์ลงไปไหม
มีค่ะ
ว่า
ยกตัวอย่างหน่อย
ผมยาวอาจจะทิ่มตา แต่ถ้าผมเราคุณขึ้นมาเราอาจจะได้ทิ่มกัน
ขอ status โดนๆน้องเตอร์
ครับผม
ใส่วัยรุ่นชอบ
ไปเถอะ
ครับผม
สาวอะไร กินน้ำตาพนมอบนไม่มาเดือดตายังโต
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ผมอยู่กับใครครับเนี่ย
ผมอ้นครับผม
มีฉายาไหมครับ
ไม่มีครับ
อ้น
อ้นเฉยๆ
อ้นเฉยๆนะโอเคอ้นเฉยๆนี่ใช้ Facebook อยู่หรือเปล่าครับ
ใช้ครับผมไม่เล่นก็เสี่ยวตายเลยครับผม
แล้วเวลาใช้ Facebook นี่ใช้ทำอะไรฮะ
อัพรูปอัพ status นู่นนี่นั่นธรรมดา
ขอ status โดนๆสถานะคำคมอะไรเงี้ยเกี่ยวกับ Facebook หน่อย
ใต้คางพี่ยังมีเหนียงแต่ข้างเคียงพี่ไม่มีใคร สนใจหรือเปล่า
ไปเลย ไปจริงอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหกูทำงานคนเดียวแกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อกำไรค่ะ
น้องกำไรนะครับ
น้องกำไร
ดูแบบท่าทางเรียบร้อยเนาะ
มากเหมือนผ้าพับไว้
ใช่
แต่ยังไม่ได้ซักอะค่ะพี่
โอ้
เปล่าพี่จะเปรียบเหมือนผ้าขี้ริ้ว
น้องกำไรนี่รู้จัก Facebook อยู่แล้วใช่ไหมครับ
รู้จักค่ะ
น้องกำไรใช้ Facebook ทำอะไรครับ
แล้วก็เข้าไปเว็บนี้ค่ะพี่
เว็บไหนจ๊ะ
ที่ห่มผ้าเหลืองๆอ่ะ
อ๋อเพจธรรมะหรือเปล่า
เออใช่เพจธรรมะของพระมหาสมปองอะค่ะ
อ๋อไปติดตามเป็นแฟนเพจเขาอยู่ท่านอยู่
ไหนๆก็ธรรมะธรรมโมแล้วขอ status สถานะดอนๆเกี่ยวกับธรรมะธรรมโมหน่อย
โลกก็ไม่ได้วุ่นวาย แต่ใจพวกเราอะค่ะ วุ่นวายเองสาธุ
ครับผมเป็นเด็กที่ใช้ Facebook ในทางที่ถูก <laughs> ก็เพี้ยนๆหน่อยแต่ก็มีประโยชน์อะดูแล้ว ขอบคุณน้องกำไรนะฮะสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับสามหนุ่มสามมุมเรียกอะไรนะสามหนุ่ม D2B นี่ใครครับ
ตีครับ
พลครับผม
ครับ
รันครับ
ถามก่อนว่าสามหนุ่มนี้รู้จัก Facebook กันอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับรู้จัก
โอเคค่ะรู้จัก Facebook แล้วใช้ Facebook ทำอะไร
ส่งเกมอย่างเดียวเลยไม่ทำอย่างอื่นเลยส่งแต่เกม
เอาไว้เพอครับ
ก็ผมก็ใช้เป็นพวก Facebook เป็นสื่อสารเกี่ยวกับพวกเพลงใต้ดินอะไรพวกนี้พี่แบบพวกพัง hardcore อะไรพวกนี้
ลงไปฟังใต้ดินเหรอ
ใช่ครับต้องลงไปขุดดินก่อนแล้วลงไปฟัง
ไม่ประธานโทษไม่ใช่ไส้เดือนครับสุดท้ายแล้วขอสโลแกน Facebook หน่อย
เฟซเอ๋ย Facebook ส่งเกมเถอะเรา
ฝนจะมาหรือไม่มาโปรดกรุณาแจ้งกลับด้วยนะครับจะได้รีบไปเก็บผ้า
บทเจ้ากรนะ
อยู่ยังอ้อยครับ แต่ละอยู่ยังอ้อย
อะไรของมึง
ใต้ดินไงพี่เพลงใต้ดิน
โอเคครับขอบคุณสามหนุ่มสามมุม D2B เทคแท็กโชว์ด้วยนะครับบอยสโกบอยสเกลนะฮะขอบคุณครับแม่วันนี้กูไก่ครับก็สนุกสนานกันไม่มากก็น้อยนะ
เกี่ยวกับหัวข้อที่บอกว่าใช้ Facebook ทำอะไร
ครับผมก็เยอะแยะมากมายเลย
หลายคนก็ใช้ต่างๆนานา
ครับ
ไม่เหมือนกันเนาะ
แล้วแต่ไปแล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันนะฮะ
ใช่แต่ที่แน่ๆมีเด็ดกว่านั้น
ใช่ครับ
เทปหน้าอยากรู้เรื่องอะไรถามพวกเราสองคน
Ideadee Free Style จัดให้ครับ
โอเคนะจ๊ะเทปหน้าอยากรู้เรื่องอะไร ไปดูกับเราสองคนวันนี้ ลาไปก่อนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไป
รถมาแล้วไป
That's good.